สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเปลี่ยนบรรยากาศดูบรรยากาศท้องทุ่ง จริงๆแล้วก็เห็นคนอื่นมาลง ผมดูมันก็สวย สวย ผมก็ว่าสวยนานๆได้ออกมาเจออย่างนี้ทีหนึ่ง เพื่อนที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อันนี้ก็คือบ่อน้ำเนื่องจากน้ำยังไม่เยอะ ก็เลยมีหญ้าเกิดขึ้นมา อันนี้เขาเตรียมไถ ให้ดูบรรยากาศยามเย็นครับ ที่จริงเราก็มองแค่ธรรมดาแต่ว่า ดูจริงๆแล้วสวยครับ หรือนานๆได้มาเจอที เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบบ่อ สองบ่อที่เคยมาขุดไว้ นี่เป็นอีกบ่อหนึ่งครับ ก็เลี้ยงไก่ก็ปล่อยตามทุ่งนี้ครับ ไม่ได้ขัง ต้นนี้เวลาเดือนกรกฎาสิงหาจะมีมาเกาะก็คือแมงคามครับ เขาเรียกต้นบักลำครับ แมงคามมันชอบเกาะ อันนั้นก็คือหน่อไม้ ก็เห็นเพื่อนบางคนก็ชอบหาหน่อไม้ นี้หน่อไม้ก็เริ่มเกิดแล้ว อันนี้บ้านผมจะเรียกว่าลีครับ คือกั้นน้ำเป็นเขื่อน กั้นน้ำไว้ใช้การเกษตร ก็ทีนี้ฝนมาเร็ว อันนี้หน่อไม้ครับเนี่ย เดี๋ยวสิพามาหาไปแกง อันนี้ผมใช้ไม้กันสั่น ผมก็ไม่รู้ว่ามันกันสั่นตรงไหน ก็ถ่ายออกมาหลายคลิปแล้ว มันก็ยังสั่น ผมไปดูมันก็สั่นครับ นี่ก็คือบ่อปลา มีสองบ่อ หาเลี้ยงชีพได้ทั้งปี กินได้ทั้งปีครับ ไม่ได้ถึงขนาดทำขาย ที่ผมแปลกใจก็คือต้นนี้ครับ เนี่ย ไม่รู้ต้นอะไรเอามาปลูกใหม่แน่ๆเลยเนี่ย ผมไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็เป็นไม้กินไม่ได้ชัวร์ครับ กินไม่ได้ อันนี้บ้านผมเรียกฝรั่งครับ แต่ภาษาไทยเรียกสาบเสือใช้ห้ามเลือด ก็อยู่คู่ท้องไร่ท้องนา ศาลปู่ตา ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ครับ คอยเฝ้าไร่นา ตอนนี้ก็ทางคันบ่อสระน้ำก็มีทางรถวิ่งเข้ามาด้านนี้ได้สบาย จะให้ดูดวงอาทิตย์ยามเย็น เดี๋ยวผมจะไปดูต้นมะม่วง ยังมาทันอยู่ครับ มะม่วงเยอะอยู่ ก็หลายต้นผมปลูกไว้เอง ตอนที่มาขุดบ่อ ที่จริงปลูกไว้หมดทั้งสันบ่อ แต่ว่ามันตายหรือไงไม่รู้ ไม่แน่ใจ ถามหน่อย ฝรั่งอ่ะ <laughs> ผมซื้อมาก็คือฝรั่งกลมสาลี่นะครับ <laughs> เนี่ยพอมาปลูกที่บ้านผมได้แค่นี้แหละ <laughs> ถามหน่อยมันคืออะไร ฝรั่งขี้นกมันยังใหญ่อยู่นี่เลย โคตรตลกเลยอะ <laughs> เนี่ยไม่ใช่ไม่แก่แก่ครับเนี่ย พูดแล้วตลก ผมซื้อต้นพันธุ์มา 40 บาทครับ <laughs> เขาบอกว่าเป็นฝรั่งสาลี ให้ดูเอาลูกมัน ลูกดกมาก เอาดูใกล้ๆครับ จะขาดปุ๋ยก็ไม่ใช่ ขาดอาหารก็ไม่เชิง ไม่โตก็ไม่ใช่ แต่นี่ก็ 5-6 ปีแล้วนะครับ ไม่ใช่เพิ่งปลูก <laughs> นี่ก็มะขามเทศพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ครับ ขึ้นได้แค่นี้ ยังกับปลูกมะขามเทศบอนไซ อันนี้คือบ่อเล็กครับ บ่อลูกขุน ไว้เอาปลาอนุบาลมาปล่อยเนี่ย อนุบาลมาปล่อย โตก็ให้มันไปทางโน้นเอาเอง สองบ่อ ให้ดูบรรยากาศ เห็นแต่เขาถ่ายบรรยากาศยามเย็นผมเอาบ้าง แต่ตรงโน้นจะมีหมาสองสามตัว มันจะไม่คุ้นผมครับ เพราะผมไม่ได้เลี้ยงมัน เดี๋ยวนี้ทางบ้านผมก็รู้จักปลูกกันนี้ละ อันนี้คือต้นปอเทือง เขาจะไม่ใช้พยายามใช้ปุ๋ยอินทรีย์ละ อันนี้ก็ปลูกต้นปอเทือง ไว้ทำปุ๋ย นี่ก็ต้นมะขามเทศ รุ่นเดียวกัน ที่อยู่แถวนี้ต้นไม้ใหญ่มีต้นหนึ่ง ก็คือต้นนั้นคือมะขามเปรี้ยว ผมมาอยู่บ้านนี้ผมก็เห็นเลย เห็นตอนนั้นก็ต้นเล็กๆ แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ เดี๋ยวผมไปตรงนั้นหมามันจะเห่าผมนะ เพราะว่ามันก็เฝ้าคอกวัวนี่ ทางบ้านผมก็ดีอย่างจะไม่มีขโมยเหมือนสมัยเป็นเด็ก ชอบหาขโมยวัวขโมยควายกัน แต่นั้นป่าไม้มันเยอะ เขาขโมยไปเขาก็มีที่ซ่อน อันนี้จะพาเดินดูรอบๆบ่อ บ่อปลา สองบ่อนี้เป็นบ่ออนุบาลครับ สองบ่อนี้ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองลงแห <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองลงแหครับ อันนี้ต้นที่เห็นนี่น่าจะเป็นต้นผงชูรสเขาเอามาปลูก อันนี้ผมจะเดินไป เนี่ยครับ ผมซื้อฝรั่งแป้นสีทองกับกรมสาลีมาปลูกเนี่ย มันก็เป็นได้แค่เนี้ยครับ เนี่ย ไม่ใช่ว่ามันไม่ติดนะ ติด นี่คอกวัว แต่ผมจะเดินอ้อมไปข้างหลัง เพราะว่า มันมีหมาอยู่ คือมันจะเฝ้าวัวมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัว เก้าตัวมั้งวัว เห็นสองแล้วตัวที่สามไปไหนไม่แน่ใจ ครับมันไม่คุ้นกลิ่นครับ เนี่ยถ้าผมเข้าไปจะโดนเลย อย่ารอดออกมา <laughs> ตกใจ <laughs> ไม่ได้เอาข้าวมาให้มัน อ๋อ ไอ้คู่ดำเดี๋ยวมึงเดี๋ยวตัวดำมาเพิ่งให้ข้าวกินเด้อ <laughs> ให้ดูต้นมะม่วงต้นนี้ไว้ครับ มะม่วงบ้านผมจะปลูกเป็นก็คือมะม่วงแก้ว อันนี้มะม่วงแก้วครับ ไม่ใช่มะม่วงสายพันธุ์ใหม่ พรุ่งนี้ผมจะทำน้ำปลาหวานมากิน มะม่วงแก้ว ที่เห็นหญ้าขึ้นนี้ก็คือสระน้ำทางที่มันตื้นเขินครับ มันก็มีหญ้าขึ้น ก็มีน้ำอยู่ปะปลายน้ำก็ขึ้นถึง ที่ชอบตอนนี้ก็คือบรรยากาศ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมา บ้านผมเรียกไม้ยามด่างครับ กับไม้ยาม ยางสะดุ้งที่ดักกุ้ง ผมจะดูว่าเอาข้าวเหนียวสุกเข้าใส่มันเข้าไหม แต่ผมเห็นปลาเข้ามองเข้าดังตัวหนึ่งเพราะว่า ตรงนั้นมันดิ้นแสดงว่าไม่งูก็ปลาไปติดที่มอง ที่เห็นนะไม่ใช่อ้อยครับ เป็นหญ้าล่าหญ้าลิเปียหรือหญ้าอะไรไม่รู้ที่เขาเลี้ยงวัว วัวนี้จะเป็นกินหญ้ายากกว่าควายหน่อยหนึ่งจะเลี้ยงยากกว่า ควายนี่อย่างนี้มันจะลุยกินหมดนะวัวไม่ค่อยกินครับ ให้ดูแสงอาทิตย์ยามเย็นครับ สวยงามบรรยากาศ นานๆมาชนทีจะเก็บภาพไว้ ที่ระลึก ต้นไม้ก็เห็นได้น้อยกว่าเมื่อก่อนชัดเจนมาก ก่อนเป็นเด็กจะมีต้นไม้ทุกๆ20 ตารางเมตร แต่อันนี้ไม่มีละ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูว่าจะได้ปลากี่ตัว ข้างบนมันมีปลาขึ้นมาเยอะเลยอะ ไม่รู้มันจะลงไปที่ผมเอาด่างดักไว้บ่ อันนี้เป็นลูกคู่กับต้นสะเดานะครับ เนี่ยไม่ใช่สะเดาเป็นผัก บ้านผมเรียกต้นอินทนินครับ คล้ายสะเดาแต่ไม่กินไม่ได้ ก็มีปลูกต้นคูณหลายต้น เพราะว่าเหตุที่ปลูกเมื่อก่อนแม่อยู่แม่เคี้ยวหมาก ปลูกไว้ ตอนนี้แม่เสียแล้ว ปลาก็เยอะอยู่ครับ <laughs> ปั๊บปั๊บปั๊บ ถ้าเขาเดินทางก็คงจะไปติดให้เรากิน แต่ว่าที่ผมใส่ไว้ ต้องปลากิโลกว่าค่อยจะติดได้ครับ <laughs> ปลาตัวเล็กไม่ติด เพราะว่าที่ด่างมากตายไงมาก ตามตายไง ปลาก็เยอะอยู่ข้างบนเนี่ย ความพยายามจะทำนาปัง เงือดหลาย ดูบรรยากาศยามเย็นท้องทุ่ง บักกะวา ดวงอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วครับ กินพุทรา จริงๆแล้วเดินทางกลับต่างจังหวัดต้องรายงานอสม.ครับ ส่งชื่อไป เขาจะมาตรวจว่าเราเป็นไข้หรือไม่เป็นไข้ เราก็เหมือนทุกที่ก็พยายามห่างๆคนประมาณนั้น ถึงเราจะรู้ตัวว่าเราไม่ได้ไปในที่เสี่ยง แต่ก็มาจากพื้นที่เสี่ยงครับ อยู่บ้านก็ไม่เคยออกบ้านไม่เคยไปเดินห้างโซงเซเว่นไม่เข้าเลย ตลาดไม่เดินเลย ก็เขาก็ระวัง ทางนี้ก็มะม่วง มีมะม่วงกระท้อนขนุนครับ หน่อไม้ กล้วย มะละกอ สมัยก่อนนี้ ค่าครองชีพบ้านนอกนี่ตอนผมเป็นเด็กถือว่าแพงนะครับ ซื้อมะละกอกินกิโลละ15 บาท ทำไมไม่รู้จักปลูกกินก็ไม่รู้ พริกเดี๋ยวนี้ปลูกกินเป็นหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นฝรั่งอะไรนะ ที่น้ำนมอ่ะ ลูกใหญ่ๆผมมาปลูกดูใบ จะเป็นฝรั่งแคะเหมือนกัน ไอ้พุทราแคะเหมือนกัน เนี่ยต้นนี้เหมือนกัน ก็เมื่อก่อนกล้วยนี้ก็ยังปลูก พอมีกินตามฤดู อันนี้ก็มีเยอะครับ พอได้กิน แล้ว มีผมเห็นหัวปีเยอะเดี๋ยวผมจะหา ถ้าไม่ได้ปลาที่มาหาเนี่ย เดี๋ยวคงจะเป็นปลาตลาดเลย อันนี้มะม่วง อันนี้น้ำดอกไม้ครับ สายพันธุ์ใหม่ละกล้วยเยอะเลย นี่ก็คือคุณหมู อันนี้ก็หมู <laughs> เล้าหมู หมู <laughs> ตัวด่างตัวเล็ก หมู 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 อันนี้ต้นตะครบครับ แสงแตนตอนเย็นสวยมากเลย ปลามีเยอะอยู่ในน้ำแต่ต้องหาวิธีหาอะไรมาทำเพื่อกิน ผมเห็นมะม่วงสุกอยู่หลายต้น แต่มะม่วงสุกเดี๋ยวนี้จะกินคาต้นต้องระวังครับ แมงทั้งนั้น ก็ใครที่เข้ามาชมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อันนี้ให้ชมบรรยากาศ ทุ่งนาขาดันที่บ้านนอกเฉยๆ เนี่ยขนุนเต็มเลยครับ นี่มะม่วง ผมเห็นสุกอยู่ลูกหนึ่งผมจะสอย จะลองกิน ครับว่ามีแมงไหมไม่มีครับ เป็นมะม่วงแก้ว พรุ่งนี้นะ ถ้าบ่อโน้นไม่ได้นะ ผมจะลงเอาบ่อนี้ ของญาติ พรุ่งนี้จะเตรียมตัวไปทำมะม่วง น้ำปลาพริกมากิน กินมะม่วงคาต้น จะอัดคลิปให้คนได้ดู ผมเห็นเขากินก็น่าอร่อยเขากินคาต้น ผมก็จะกินคาต้น พรุ่งนี้เช้าค่อยจะลงมาหาอีกทีหนึ่ง ที่จริงที่ซื้อมาก็ซื้อมาไว้ พี่ชายเขาหากิน เขาชอบมากินครับ ผมก็เลยเอามาลองตามที่ YouTube เขาลง แต่จะได้ผลหรือไม่ผมไม่รู้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกัน อันนี้เดี๋ยวจะขอจบคลิป ผมอยากจะจบคลิปแต่ผมเสียดายบรรยากาศ อยากจะเก็บไว้ดูตัวเองด้วย อันนี้ที่เขาแถมมาไว้ให้ใส่ปลานะครับ พรุ่งนี้จะได้ใส่หรือไม่ คอยดูกัน แต่ผมจะไม่ถือขึ้นบ้าน ผมก็จะไว้อย่างนี้แหละ แถวบ้านผมไม่มีขโมยครับ อันนี้ก็ถุงของพวกมันเอาไว้นี่ก่อนเพื่อเขาจะเก็บไว้ยังไม่ใช้ เพราะจริงๆแล้ว ถ้ามันมีจริงๆใส่อันสองอันมันก็ได้ พรุ่งนี้ผมจะมาดึงขึ้นให้ดูว่าได้หรือไม่ได้ก็จะตามนั้นครับ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ แต่เพราะรู้ว่าปลาเยอะอยู่ แต่ที่ลงไปยางดัง ใส่ดังไว้ผมเห็นดิ้นอยู่จุดหนึ่งอ่ะ ผมว่าปลาชัวร์ครับ ในปลาก็งูสองอย่าง นกสองตัวกำลังบินกลับรัง เดี๋ยวนี้บ้านตั้งจังหวัดไม่ค่อยล่านกกันแล้วครับ ก็ดีอย่างเมื่อก่อนนี้เห็นไม่ได้ก็คือหายิงหากินเป็นอาหารไปเลย ก็ยังหาอยู่ตามฤดูกาลประเพณีก็กบเขียดอึ่งอ่างหน้านี้ออกเยอะ แต่นกเขาจะไม่ค่อยทำกันเดี๋ยวนี้ อากาศ สีแสงตอนนี้สวยงามมาก พรุ่งนี้ถ้าไม่ได้ผมจะทอดแห1 วัน เพราะว่าโรคโควิดนี้อาการจะออกภายใน4 วันครับ ถ้าผมไปจุดเสี่ยงหรือผมไปจ้าเอมา แต่ว่าอยู่แต่กับบ้านผมคิดว่าคงไม่ เพราะว่ากลัวจุดนี้ กลัวมาแพร่คนที่บ้าน แต่ก็จำเป็นต้องขึ้น มาส่งเหลน แสงบรรยากาศตอนนี้สวยงามมาก ไม่อยากขึ้นเลย คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้ครับ คงไม่ได้สาระอะไรมาก นอกจากจะเก็บเอาความสวยงามไว้ในความทรงจำ โอ้ย ยาวหน่อย บางทีตัวเองก็จะเก็บไว้ดูตัวเองด้วยว่า ณ เวลาอย่างนี้นานๆได้มาเจอทีครับ สวยงามมาก คิดถึงตอนเป็นเด็ก